สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ พวกเราทหารกับสัตว์ป่ารวมถึงไดโนเสาร์นะครับ มาเที่ยวทะเลกัน ปรากฏว่ามาจ๊ะเอ๋กลางทางนี่เองนะครับ นี่ ก็มีทหารอยู่ด้วยกันทั้งหมด5 คน มีทั้งหน่วยดำหน่วยประดาน้ำหน่วยต่อสู้ต่างๆ ส่วนทางฝั่งสัตว์ป่าแล้วก็ไดโนเสาร์นะครับ จะมีม้าลายไดเมโทรจอน ไทรเซราทอปส์แล้วก็หัวโดมนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นไดโนเสาร์นิรนามนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน นี่นะครับก็ ปรากฏว่ามาเจอกันก็ตอนนี้จดจดจ้องจ้องกันอยู่ นี่มีคลื่นซัดเข้ามาแล้วครับ อ้าวคลื่นรู้สึกวันนี้จะมีคลื่นแรงมาก นี่ก็ ไม่ได้ทำอะไรกันนะครับ กำลังดูเชิงกันอยู่ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำยังไงกันต่อ ปรากฏว่า ทั้งไดโนเสาร์ทั้งสัตว์ป่าและก็ทหารนะครับ โดนคลื่นซัดจนล้มขมำกันไปหมดแล้วนะครับ นี่ไม่รู้จะลุกกันขึ้นหรือเปล่า หรือจะฉวยโอกาสนอนอาบแดดกันไปเลย ดูนะครับคลื่นมาแรงมากเลย นี่นะครับม้าลายนอน ไม่ลุกเลยนะครับ ส่วนทหารก็นอนกัน สงสัยง่วงนอนกันมากด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเพราะว่า ทรายชายหาดตรงนี้มันสะอาดแล้วก็นุ่มสบายมากเลยนะครับ นี่คลื่นเกือบขึ้นมาโดนอีกแล้ว ก็หวังว่า ทั้งทหารและก็พวกเราสัตว์ป่าม้าลายไดโนเสาร์พวกนี้ จะไม่โดนคลื่นในทะเลซัดกลับลงไปในทะเลนะครับ ก็วันนี้ก็ขอ เกริ่นกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไดโนเสาร์ของเราแล้วก็พวกสัตว์ป่าจะไปอาบแดดกันบ้างแล้วนะครับ ขอบคุณติดตามกันด้วยนะครับ